ครับก็จะมีการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับในในสวนมะขามหวาน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะครับก็ การพัฒนาดอกก็เริ่มตั้งแต่เมษามาแล้วนะครับ มะขามหวาน จุดอ่อนของมะขามก็ช่วงช่วงดอกนะครับ ถ้าถ้าทำให้ ดอกสมบูรณ์แล้วก็ มีการต้านทานโรคแมลงและก็หนอน ได้ดีก็จะจะผ่าน จะจะทำให้ดกนะครับเพราะช่วงนี้ช่วงอ่อนไหวก็เลยมา ใช้โดรนฉีดนะครับ ฉีดที่ ผมดร. Gon Sukkasem ก็เป็นคนปลูกเองนะครับที่นี่เมื่อก่อนมันมานอนนานละนะครับ ก็ก่อนก่อนที่จะไปเรียนปริญญาเอกนะครับ รู้สึกจะเป็น ปี ก่อนก่อน สี่สิบ เนาะก่อนก่อน สี่สิบ <laughs> ก็ออกไปนะฮะก็ มีการ ปลูกแล้วก็สร้างสวนไว้หลายที่นะครับบทบาทเกษตรกรก็หยุดไปช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้ก็มา เผยแพร่แล้วก็ส่งเสริมการเกษตรเกี่ยวกับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ ก็เลยมีมีการใช้ เครื่อง ทุ่นแรงหรือว่าเทคโนโลยีใหม่นะครับ เป็นเป็นโดรน ก็มีมีทั้งหมดสาม สามตัวด้วยกันแต่วันนี้ก็ มี มีการนำมาทดสอบ นะครับแค่ตัวเดียวนะครับ ครับ เดี๋ยวก็จะมีการผสมน้ำยา นะครับ สัดส่วนที่ผสมนั้นก็คือประมาณ ไร่หนึ่งก็ ยี่สิบซีซีนะครับ สรุปแล้วก็คือ โดนขึ้นไปครั้งหนึ่งหนึ่ง ยี่สิบซีซี ต่อหนึ่งไร่คำนวณแล้วถังหนึ่งยี่สิบลิตร ก็จะได้สาม สามไร่ เพราะฉะนั้นสามไร่นี้ก็คือ ดีดไปแล้วหก หกสิบซีซีนะครับ แต่เราก็จะผสมทีเดียวเลยนะ จะผสมทีเดียวเลยน้ำ น้ำร้อยลิตรเนี่ยเราจะผสมทีเดียวเลย ก็ น้ำร้อยลิตรนี้เราจะผสมประมาณสัก แปดฝานะครับ อ่าง อ่างผสม ผสมในน้ำ ร้อยลิตรเนี้ยแปดฝา
แล้ว ถ่ายไปแล้วนะครับ ส่งไปนะครับ
ซูมซูม
บีใบตั้ง บีใบ
รหัสผ่านของ
อืม
ของตัวนี้ใช่ไหม
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง รหัสผ่าน เข้าระบบ อ๋อมันมาตัดการเชื่อมต่อ
อืม
ผสมยังไงนะ
ผสมแปดฝาครับ
รหัสเบอร์เบอร์โทรใช่ปะ
ไม่รู้ครับ เห็นเป็นตัวปะ ครับสวัสดีครับ ผมดรกรสุขเกษมนะครับ ก็ เคสมะขามหวานนะครับ ที่นี่ก็เป็นสวนเก่านะครับ ของครอบครัวนะครับ ผมเป็นคนปลูกเองนะครับ ที่นี่นะฮะเมื่อก่อนก็มาสร้างสวนนานละ หลายสิบปีแล้ว นะครับ ก็ มะขามมะขามหวานก็จะ เริ่มที่จะออกดอกประมาณสักเมษาพฤษภาครับ ก็ไปเก็บเกี่ยว ธันวา ถึงกุมภานะครับ ก็ใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ อุปสรรคของมะขามหวานก็คือ หนึ่งเป็นเชื้อรา นะครับตอนเก็บเกี่ยว สอง หนอน หนอน กัดดอกนะครับ ถ้าภูมิต้านทานต่ำนะครับ แล้วก็ ดอกเน่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีการใช้ RD สองห้าหนึ่ง ฉีดกับโดรนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพบกับการติดตั้งโดรนนะครับ ก็ส่วนส่วนท้ายแปลงนะครับหรือบนแปลง ก็จะเป็นติดกับภูเขานะครับ ก็ ทางคุณแม่สงัด Sukkasem นะครับก็ถวาย เป็นวัด ดงดงสังโฆ เป็นวัดปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ ในพื้นที่ มะขามหวานแปลงนี้ก็ติด ติดกับวัดนะครับก็มีพระ ประจำอยู่ที่นี่นะครับ รายงานจาก ได้ดรกรนะครับ ดงสังโฆ ดงสังโฆที่ที่เลยบ้านแพะมานะครับ รู้สึกเขตนี้ก็จะเป็นเขตพิษณุโลกนะครับ ครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามการทำงานของโดรนต่อไปนะครับ ด้านในก็จะเป็น เป็นอาคารเป็น ที่พัก พำนักขององค์พระสงฆ์นะครับ
นี่ความสูงกันนะนี่ความเร็วความสูง นี่ความสูงอยู่ละ
กี่เมตรอันนี้กี่เมตรได้ความสูง
ของเราดึงไปสักสี่ห้าเมตรไปเลยพี่
เออ
ดึงไว้ก่อนห้าเมตรก่อนเลย อ่านั่นแหละ ส่วนความเร็วมันจะไปสัมพันธ์กับการปล่อยน้ำพี่
เออ
เราจะอันของเราทั้งหมดเท่าไหร่นะตอนนี้เราเติมโหทำไมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เครื่องหนักเลย <laughs> มี ที่ดรคำนวณไว้ปล่อยกี่ไร่นะครับ
สาม
สามไร่พี่
นี่แหละ ตัวเลขนี้แหละ
เริ่มต้น เราจะอัพโหลด
แล้วก็รูด
เดี๋ยวไปอัพโหลดก่อน
แล้วมันจะขึ้นว่า
เอาละอัพโหลดเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นตรงก่อน
โอเคไป
ขึ้นตรงก่อน
ออโต้แล้วนะ เอานะออโต้นะ
อ้าว
อ่าสวัสดีค่ะ เพื่อนเกษตรกรคะ วันนี้ฉันจะ นำโดรนของดรกรมาพ่นยา ให้ฮอร์โมนที่ ไร่สวน แก้วขมิ้นนะคะ ที่ บ้านหมู่บ้านวังเบน บ่อทองกิ่งทองแสนขันค่ะ อ่าคุณน้อง เอ่อใส่ยาให้หน่อย
อำเภอทองแสนขัน
อ่าอำเภอทองแสนขัน ก็ส่วนผสมก็คืออัตรา ยี่สิบ ซีซีเฉลี่ยแล้วต่อไร่ค่ะ
ณัฐวุฒินะครับ จะจะนำจะนำโดรนนะครับบินบินขึ้นทำแผน ขั้นต้นต้องเราต้องทำแผนก่อน นะครับก่อนก่อนที่จะดำเนินการ ฉีดพ่นให้ทั่วแปลงเราต้องทำแผน ให้เรียบร้อยก่อนเพราะโดรนจะได้ไปตามตามเส้นครับต่อต่อไปนี้เราก็จะนำโดรนนะครับนำโดรนบินขึ้นไปเพื่อทำแผนที่ ทำแผนที่กันนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทำแผนที่เลยนะฮะตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะนำโดรนขึ้นไปนะครับ
ทำแผนที่เพื่อ
ทำ
จะให้ฉีดน้ำแบบอัตโนมัติ
อ่าเพื่อครับ เขาเขาจะเป็นโดรนที่แบบ เราจะตั้งแบบอัตโนมัติเลยบินบินตามเส้นนะฮะบินบินตามเส้นที่ที่เราตั้งไว้แล้วเขาจะฉีดฉีดฉีดน้ำฉีด
อ่า อ่า
อ่าฮอร์โมน ตามที่เราตั้งโปรแกรมไว้นะครับ
วันต่อไปก็มาใช้แผนที่เดิม
ครับวันต่อไปเราก็มากด
แล้วก็
ดูในในในนี้ได้เลยว่า เราจะมาฉีดครั้งต่อไปแล้วก็มากดแผนที่ที่เราตั้งชื่อไว้ นะครับตั้งชื่อไว้ว่าอย่างอย่างแปลงนี้ A เอ หนึ่ง เราก็พอมาพอมาอีกครั้งหนึ่งเราก็ กดที่ เอ หนึ่ง ได้เลยแล้วก็เราก็มาตามจุดที่ mark ที่เราที่เราตั้งไว้นะครับ ครับ
กำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง ใช่ค่ะ บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว เปิดใช้งานการสเปรย์
ของผมทำไงมันก็ไม่ขึ้นดาวมาน่ะ <chuckles> ไม่มีจุดเปรียบเทียบอะมัน
อืม
งงมากเลยทำไมไม่ขึ้น ตอนนี้สัญญาณก็หายแล้วด้วย
ไอ้
สัญญาณไม่
สัญญา
<laughs> สัญญาณหายไม่มีเลยนี่
เหรอ
เนี่ยพี่ดูดิ วิ่งเส้นเส้นหาไม่เจออยู่
ปิดใช้งานการฉีดพ่น
มาทำแผนที่ก่อนไหมหรือไง
ระดับความสูงต่ำโปรดบินด้วยความระมัดระวัง
อยู่นะเป็นลูกเขยช่างบี ก็เลยไปอยู่นู่น
มันเลื่อนไปเลย แต่ก่อนมาเอาไม้นี่แล้วไปทำบ้าน
อืม ใช่ แต่แมวก็ได้ไปหลายอยู่แล้วละ อืม <coughs> สมัยละทางกระทรวงอะ ช่วยเดินให้
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
อันนี้ก็คือจะบินฉีดตามโปรแกรมตามแผนที่ทำไว้
โปรแกรมตามแผนนะครับ มันไม่ใช่อัตโนมัติใช่ไหม มันไม่ใช่อัตโนมัตินะ
บินบอล
โอเค
โอเค โอเค
โอเคหน้านี้
ปิดจับ
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินเลื่อนก้านควบคุมไปด้านหลังเพื่อยกเลิกบินด้วยความระมัดระวัง แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
เอ๊ะ ขึ้นครับขึ้น ขึ้นได้เลย
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
เปิดใช้งานการสเปรย์
หาไม่ค่อยเจอ ภูเขา
โอ้เก่งจังสวยจัง
โอ้มาใหญ่แล้วเว้ย
เปิดใช้งานการสเปรย์
二号水泵油量误差过大。
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินกำลังดำเนินการยกก้านควบคุมไปทางซ้าย เพื่อยกเลิกบินอย่างระมัดระวัง สิ่งกีดขวาง
เติมน้ำได้แล้วมันทุบเลยไหมหรือว่าแค่
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี